สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ quest ไอ้ Ruby River Challenge 2 นะครับ ตัวที่จับ Gold Sucker นะครับ ผมเล่นมาทั้งหมด <laughs> ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ ยังจับไม่ได้เลยครับเทคนิควันนี้ผมจะใช้ในเรื่องของ hook ละกันนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย sucker เนี่ยมันจะหวังโกด้วย hook 5 นะครับ ก็ตัวที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นตัวปลาซิวก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ภารกิจมัน fix นะครับ เป็นบ่อตรงนี้นะครับ บ่อตรงนี้เนี่ยมันจะมี walleye แย่งนะครับ มี walleye มี tiger มี north pike นะครับ แล้วก็มีพวก ปลาดุกอุยนะครับ แย่ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเปลี่ยนไปใช้ hook 6 แทนนะครับ แล้วก็ใช้ red worm ในการตัดตัวอื่นมาแย่งนะครับ ผมลองทำมาแล้วก็ถือว่า work กว่านะครับ hook 6เนาะแล้วถามว่าทำไมจะไม่ใช้ hook 5ใช่ไหม hook 5ใช้แล้วไม่ค่อยกิน แต่ hook 6เนี่ยกินบ่อยกว่านะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอา hook 6ลุ้นตัว silver ไป gold จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น hook 5จริงๆแล้วเนี่ย มันหวังผลได้จริงแหละ แต่ว่าตอนที่ผมทำจริงเนี่ยปลามันไม่กินเลยนะครับ คือ sucker ไม่กินเลย เนาะ ก็ใช้ hook 6แทนแล้วกันนะครับรอบนี้มาแล้วดูกันนะครับว่ามันจะ work ขนาดไหน ผมลองตกแล้วก็คือมันกินเรื่อยๆนะ ก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ ว่าจะเป็นโกเมื่อไหร่ หวังว่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ ตัวแรกมาแล้ว น่าจะเป็น sucker นะครับ ถ้าการดึงเบ็ดแล้วน้ำหนักขนาดเนี้ยไม่เยอะนะครับ ก็คือ sucker แน่นอน อ่ะเรามาลุ้นนะครับ ว่าจะเป็น gold หรือ silver นะครับแต่คงจะเป็น silver แหละ นะ โอเค ได้ตัวจริงนะครับอ่ะก็ silver นะครับ ถ้าเป็นโกเนี่ยมันประมาณ 1.6 กิโลประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นต่ำกว่านั้นก็คือเป็น silver หมดเลย ดูน้ำหนักล่าสุดที่ผมได้ก็ได้นะครับ ตัว sucker ใช่ไหมเนี่ย หนักประมาณ 2 โลนะครับ สูงสุดนะ แต่ต่ำสุดเนี่ยประมาณโลนิดๆนะครับ มันก็คงมีโอกาสอยู่นั่นแหละ แต่คงจะนานนะครับ หวังได้ดีกว่า hook 5เยอะเลยนะ ผมลองแล้วนะครับ ตัวที่2มาว่ะ ได้ลุ้นได้ลุ้นทุกคน <laughs> ได้ลุ้นนะ กูปะวะ จัดไปหน่อยดิผมเหนื่อยแล้วกับ quest นี้นะครับ ทำมา 4-5 วันแล้วเนี่ย โอเค sucker จริง โอ้โหโลเดียว เวยเนย ยังไม่มานะครับ แต่มันก็ตกถูกตัวนะ ตัวที่3มาแล้วเอาแล้วว่ะ สวยนะครับ การเย่แบบนี้ sucker แน่นอนนะครับ ได้ลุ้นอีกแล้วนะครับ ตัวที่3จัดไป โกปะโถ่เอ้ย <laughs> โอ้ไม่ถึงสักทีเวน ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ตัวที่4มาว่ะ ยังคงเป็น sucker อยู่ดวงอย่างดีเลยนะครับ ตกได้ sucker รัวๆเลยนะ โกไหม ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ ตัวที่5มา สวยไหมเฮ้ยซูเคอร์อยู่ใช่ละนี่ดุอุยแน่ๆใช่ปะ ดุอุยหรือวะ ใครวะ อ๋อวอลไอ <laughs> นะครับเนี่ยคือการเลี่ยงหนอนตัว6นะครับมันจะทำให้วอลไอตัวบอลเนี่ยมันจะกินนะครับแต่ถ้าเป็นหนอน5เนี่ยวอลไอมันจะกินรัวๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็น6เนี่ยมันก็อาจจะกินบ้างไม่กินบ้าง คือการเลี่ยงตัวนะครับ ทำได้เท่านี้แหละ โอเคตัวที่5เป็นวอลไอนะครับ มาไปดูจากประวัติการตกนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมใช้ฮุก6เนี่ยจะตกได้ซูเคอร์รัวๆเลยนะ ได้ลุ้นกว่าเยอะ จะมีปลาดุกอุยแย่งกินนิดหน่อยเห็นไหม ซูเคอร์รัวๆนะครับ แบบนี้ ไอตัวหนึ่งแล้วว่ะใช่ปะ สวยมาแน่ๆ go go โอ้โห ยังไม่ได้อีก มาอีกแล้วใครอ่ะ โอ้ถ้ากินแบบนี้น่าจะเป็นปลาดุกอุย ปลาดุกอุยแน่ๆมันดึงแรงไปหน่อยอ่ะ <laughs> ถ้ามันดึงเบากว่านี้อีกนิดนึงผมว่าน่าจะใช่นะครับไม่ดุกอุยก็วอลไอแย่ง เนาะ เห็นหน้าแล้ววอลไอแย่งนะครับ โอเค แย่งจริงๆครับ เว้ยนะ อ่ะอีกตัว น่าจะวอลไอเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดึงแบบนี้ไม่น่าใช่ละ จะมาแย่งทำมะเขืออะไรวะโถ่ อุ้ยมาแล้วว่ะใช่ปะ ทรงดี ซูเคอร์แน่ๆ โกไม่โก <laughs> โกไม่โก สวยโอ้โห แม่งโลเดียวอยู่ดีว่ะ ตกจนจะหมดเวลาแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวลองฮุก5สักดอก2ดอกแล้วกันเนาะ สวยฮุก5ก็มา แต่น่าจะเป็นปลาดุกอุยนะครับ ใช่แน่ๆ <laughs> ปลาดุกอุยมันชอบกินถ้าเป็นฮุก5ก็เป็นปลาดุกอุยจริง ครับแย่งกินตลอด น้ำหนักเนี่ยมันไซส์เดียวกันกับปลาซูเคอร์ที่เป็น โกเลยนะครับ แต่ปลาซูเคอร์มันไม่เกิดเลยเด็ ผมตกมาเนี่ยเข้าวันที่4แล้วนะครับ4จะไป5วันแล้ว ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะครับ ตี 54 นาทีละ คงจะหมดเวลาตก ตอนดึกในไม่ช้านะครับ ก็น่าจะไม่เกินตี 5:30ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ปลาจะเริ่มหมดแล้ว ก็หมดเวลาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ต้องรออีกทีนึงก็คือมืดของวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องเล่นอีกนานเลยกว่ามันจะมืดนะ กับ quest นี้นะครับ Ruby River ถ้าดูจากผล อุ้ยมาอยู่อ่ะอ๋อปลาดุกอุยอยู่ดี โอเค ชัดเลย <laughs> ดุกอุยตัวเบลเลอร์ ฮะ เป็น silver นะครับ โอเค ไปงั้นผมไม่ตกแล้วนะครับ มันหมดเวลาแล้วตี 5:20แล้วนะครับ ก็คือเราจะมาสรุปเหตุผลแล้วกันนะครับ ตอนที่ผมใช้ N6 เนี่ย ใช้ตัวหนอนแดงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ปลา ซูเคอร์เนี่ยกินบ่อยมากนะครับ มีทีๆเลยติดกันถึงแบบกี่ตัวเลย1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับ แล้วก็เว้นวอลไอไป1นะครับ ก็มาอีกทีตัวที่8เนาะแล้วก็มา9นะครับ พอมาใช้ฮุก5เนี่ยปลาดุกอุยแย่งกินหมดเลย งั้นผมก็แนะนำว่าใช้ N6 ไม่ใช่ N6 สิ ก็ใช้เป็นฮุก6แล้วกัน แล้วก็นอนแดงนะครับ ในการทำภารกิจนี้เนาะ ถ้าคุณโชคดีอาจจะผ่านแล้วกัน แต่ผมเนี่ยทำมา 4 วันละไม่ผ่าน งั้นก็ขอโชคดีแล้วกันนะครับ ไปแล้วแนะนำ quest นี้เด้อ เจอกันคลิปหน้าเลยครับ สวัสดีครับ